ที่ปลาแล้วว่ะคกเหงกับคกใหญ่เหงกันก็เฮ็ดคกใหญ่คกแล้วก็เฮ็ดเหงน้ำเดียวเลยทักทายสบายดีตอนเชยาๆจังหน่อยประมาณเก้าโมงหรือสิบโมงนะวันนี้เราได้เข้าป่าอีหายิงนกนิ่งกระหอกไปหากินตามธรรมชาติ ให้ทุกคนไปลุ้นนากันมันสิได้อย่างเขาเข้าป่ามันนี่ก็สามคนทีมงานเขาสมพงกับบ้าแม็กไปหาดินดานนะไปหาไหลมองบอไปอย่างประมาณนั้นแลหละไหลมองไปแ้่พูกก็จะไปทางดานพวกเขาจีไปหาเข้าดงหายิงนกกระหอกับบ่าววาดเนี่ยกับบ่าวเพชรนำมื่อนี่เขาสีมาแต่เลาะหายิงนกยิงกระหอแล้วแหละฮะก็สิได้เก็บเครื่องเก็บของมือหนะ้ามันนี้นะ เข้ามานี่ก็เป็นมื้อที่สามเลยสองขึ้นสามมือเลยยี่ได้กลับลงแล้วมันนี้เลาละมันนี่ก็โวยนะทุกคนนะแถวนั้นนะโวยตัวนี้เอาใส่เบ็ดใส่มองใดปลากะระปลาดุกถึอหลายหลายไหลมองก็ยังได้นะ,ะโวยตัวนี้นะ ngàn bào hạt cả, nắng như sào mới này. ô, nấm cá sấy ngàm này, tất cả mọi người. nấm cá nè. โอ้สีกลินนะกลิ่นลายนะกลินนะผู้ปลายไม้ผู้กลิ่น

ลมแห้งนะเสียงอูกอกขบวารยางก่อนรูข่อยยางตำหลัง mạ dưới tụi hột này Cái thứ xẹp theo mạ này Mạ bầu Mẹ màu vàng mạ bầu Nhảy mạ này Tụi máy cái lái lại Tụi mày nhảy này ก็หาะทุกคนเลยโตมาแต่ปลายไม้พวกก็เหาะกินเลยโอ้มันเห็นเหนาก่อนนะสองโตก็หาะกับายชันเลยทุกคนคือกูไม้พูกโตนไปตัวหนึ่งยังตัวหนึ่ง

Cô họ kín này tôi khôn Cô họ đã kín này à, này lời đi mình này mạng mình, cái giờ hôi lên mạng này nè ถือว่าเขาไปเลาะป่าม่ได้ยังก็ตามเข้าก็ไปหาเลาะเบึ่งแบบธรมร,นะบบธรมศาตร์นะเลาะป่าปายเบิ่งธรรมศาตร์ชมวิวไปน้นึ่ถือว่ามันมันก็ยังมืดแน่นะทุกคนเลยมันเข้าดงตอนนี้นะเข้าดงงุงไง่มึงสิมืดในจนีนอยขอโทษขออภัยหลายๆ อยา่างแข็แค้นกันหลายอยู่เลยทุกคนเลยนี่ตอนนี้หลายอยู่ที่างแข็งตัวดีค่ะมาตันเพลงเสียงนกเสียงนูก็เงียบนะทุกคนัมมี่ไม่ได้เสียงกระลิ่นห้อง ต้นไม้ก็ใหญ่ๆยมันงามๆมันต้นไม้นะจะอนต้นไม้ทุกคนเลยเข้ามาดงละมีแต่ไม้ไม้ละแอนนะดีดยนี้มันเป็นโซงเลยไม้ละแอนบางคนก็เอินไม้แค่นหินนะตัวนี้นะลำนี่ร้ายพูกนะทักหลังครับพวกกัน Cứ thế Cứ ตอนนี้ก็ห้าก็ได้อายมือแล้วนะไปหายิงกับบีไลเพอกับีเป็นเพอเ้ามีกระแตอยู่ประมาณสองโตหรือก็ได้ตัวหนึ่งสามโตแล้วก็นูวายเฮาอีห้าก็บิเมอเฮ็ดกินข้าวกินอยา่างแล้วเฮาก็บิีได้กลับบ้านนะวันนี้นะเฮามาเพราะว่าสามมือแล้วนะเป็นสองคืนตอนนี้ห้ากินข้าวกินน้ำแล้วก็เก็บเครื่องเก็บ,กบของกลับบ้านเลยนะวันนี้ตอนนี้ก็มากทีมงานเ้ามาครบแล้วนะห้าก็สซีได้ กิน,กน,นเมนูนโคกระแตมาหนิโคกกระแตที่เฮาได้มือเช้านี่สามตัวถือเหี่ยวแล้วเอาสิได้ผักโคผักโคเอามันจากไวยด้ไปกินไวกิน้วก็กลับบ้านแล้วมาหนิเก็บเครื่องเงก็บของกลับบ้ยาน<อ>หน้ามาหนินะคกเหงกับคกใหญ่เหงวก็เฮ็ดคกใหญ่คกแล้วก็เหงน้ำเดียวเลย ักกรตค

โคกระแตเอากะกระแตชอกโกระจนตึงโคกระแตเคยชุกนะคือมี แต่ได้ชุกนะตักแกงก่อนตอนนี้ก็ตักแกกินข้าวแล้วเยทุกคนกินข้าวคูตะได้ไนี่กินข้าวแล้วเก็บคือเก็บของกับบ้านน้่นนี่นะโทโถยธรรมศาตร์้นคับอนึงชื่อถยธรรมศาสตหนึ่งนูหงองหนึ่งคับ ุดนำกจับขึ้นลาแล้วลุงลำดีพิาลย ออกไปดิข,ขึ้นลายใังไหมค่านี่กระจาเฮาอีกเขากินน้ำแล้วเฮาทีได้เก็บเครื่องเก็บของ,อง,องน,าานั่นวับบนนี้นะกลับบ้านเลย

ตอนนี้เราเก็บเครืร่งแล้วนะขีได้เอาอะไรบ้าด มานี่ก็ข้าวกินข้าวกินน้ำแล้วเก็บเครื่องเก็บของกคับบ้า,า,าแล้วนะ,ะคลิปมา,กา่กจบลงเพืงนี้คลิปหน้าพอกันไหมขอบใจผู้ติดตามนะครับชม